สวัสดีครับ คือว่ามื้อนี้ก็สิได้ตัดต้นกระท้อนแล้วเด้อครับ เพราะว่าบ่ไหวแล้ว <laughs> โลนใส่เฮือนหลายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมัดต่อใส่ไม้สาว เดี๋ยวลุ้นกันเด้อว่าพี่บ่าวตีสิเอาลง ตอนนี้ก็สิได้ทำการมัดเทิงหัวมัดเทิงท้ายเด้อพี่น้องเด้อ มัดพุ่นแล้วก็ทำการต่อไม้ อันนี้เป็นหัว อันนี้เป็นท้าย มัดไปแล้วเรียบร้อย พี่น้อง เคี่ยนหัวเคี่ยนท้ายให้มัดต่อเนาะ แล้วก็มากะ อันนี้ก็เป็นเลื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเลื่อย เดี๋ยวสิเอาไปเลื่อย พู้นต้นอยู่ข้างบนละ เลื่อยเทิงพุ้นละพี่น้อง พู้นเทิงๆ พุ้นละ เดี๋ยวสิไปเลื่อย ตอนนี้ไม้ก็ได้ขึ้นข้างบนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กับเลื่อยพู้น เดี๋ยวสิเลื่อยลองมันสิลงบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ ยากพี่น้อง ยาก <laughs> เอามาลุ้นกันบัดนี้ว่าบ่าวตีสิเลื่อยลง พู้นอยู่ปลายพุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตีสิเลื่อยให้เบิ่งบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวงานี่ลองเบิ่งเนาะ งานี่ลองเบิ่งไกลเลยเนาะ
หัวมันอ่อน
<laughs> ลงมาสองสามงาแล้วพี่น้อง เบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ กองจุนพูนอยู่นี่ เอาเนาะ เอาทีละงาเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดยาก <laughs> พู้นน่ะ หมากก็ยังมีอยู่พี่น้อง พู้นเทิงๆ ครับ เห็นบ่ เห็นหมากบ่พู้น เอา เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิดละมื้อนี้ นี่ละพี่น้อง คือผลงานมื้อนี้ เอาลงเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ปลายมันหน่อยหนึ่ง เอาลงมาเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ปลายมันหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวตีก็สิเอาลงคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามีหมากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หมากมัน นี่ เห็นบ่เนี่ย ได้หมากมัน เห็นบ่ แต่ว่าเอาลงเบิดแล้วล่ะ <laughs> จังใดก็สิได้ปั๊มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวตีก็ได้เอาลงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่ง เด้พี่น้อง เบิดแล้วบาดนี้ เหลือแต่ตอกุดุดบาด <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถืกใจกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้บ่าวตีเด้อพี่น้องเด้อ ลงเบิดละ เหลือเท่านี้ล่ะ นี่ก็ลูกกระท้อน นี่ <laughs> สวัสดีครับ